ร้อนแรงจริงๆครับทุกคน ด้านในเต็มครับ นี่คือตอกทรงวาดนะครับ เป็นตอกน้อยๆเป็นสร้อยน้อยๆครับแต่ร้อนแรงมากครับ คนหลั่งไหลมาเที่ยวมาเช็คอินนะครับ วันนี้เต็มครับ โอ้โห ด้านซ้ายมือก็เยอะครับ นี่ครับทุกคน มานั่งดื่มมานั่งกินนะครับ คนไม่เห็นร้องหูเลย <laughs> คนเยอะครับคนเยอะนี่ครับ ทั้งคนไทยทั้งชาวต่างชาติมาถ่ายรูปนะครับ มาแล้วก็มา เช็คอินมาถ่ายรูปครับนี่คนก็กำลังแห่มาครับทั้งบ่าวฝรั่งก็แห่มาครับ โอ้โห ร้อนแรงจริงๆครับทุกคนนี่ครับ โอ้โหแล้วใครจะเชื่อเนาะว่าซอยแบบนี้จะกลายเป็น Landmark เมืองไทยนี้ทำทุกอย่างให้กลายเป็น Landmark เนาะสุดยอดไอเดียของคนไทยจริงๆนะครับแค่ต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ก็โอ้โห คนก็แห่มาแบบมากมายนะครับทุกคน ไปเดี๋ยวต่อไปจะขอพาเข้าไปเที่ยวไปชมนะครับนี่ครับเยอะจริงๆนี่ครับ โอ้โห ตอนนี้ด้านในก็คับคั่งครับคับคั่งครับ นี่ครับทุกคน มาถ่ายรูปมาหาซื้อข้าวซื้อของมาหาซื้อของกินเนาะ นี่ครับ เป็นซอยได้น้อยนะครับแต่ก็ไม่ใหญ่ ไม่ยาวเท่าไหร่ประมาณ หกสิบเมตรนะครับ นี่ครับทุกคน โอ้โหเหลือเชื่อเหลือเชื่อครับ ปาด ร้านนี้เป็นออยสเตอร์ร้านออยสเตอร์นะครับ นี่ร้านขายน้ำมะพร้าวครับ โอ้โห สุดๆวันนี้สุดๆนะครับทุกคน ด้านพูนก็จะเป็นแม่น้ำเจ้าพระยาครับ นี่ด้านขวามือก็เป็นมุมถ่ายรูปครับนี่ครับ มีร้านข้าวเหนียวมะม่วงทรงวาดนะครับตรงด้านในเป็นร้าน ข้าวเหนียวมะม่วงทรงวาดนะครับ โอ้โหทุกคน วัยรุ่นทั้งนั้น <laughs> ทั้งคนไทยทั้งชาวต่างชาติบ่าวฝรั่งครับ มาเที่ยวย่านนี้เนาะ เยาวราชนี่ครับ Coffee Black Coffee ร้านกาแฟออยสเตอร์ร้านวาบิ เดี๋ยวเราเข้าไปมุมนี้ก่อนเข้าไปมุมนี้ก่อนแต่ก็ คนเยอะซะเหลือเกินนี่ครับ นี่ข้าวเหนียวมะม่วงนะครับ นี่ครับ โอ้โหร้านข้าวเหนียวมะม่วงนะครับทุกคน ห้ามจับห้ามจับถ่ายรูปได้ห้ามจับห้ามบายครับมีที่นั่งครับก็ขอเชิญทุกคนมานั่งกินนะครับ โอ้น่าเห็นแล้วก็มีความสุขมีความสุขครับนี่บ่าวฝรั่งมาเที่ยวครับ กลายเป็น Landmark ชื่อดังเนาะ กลายเป็น Landmark ชื่อดัง
ไม่เขาไม่ได้ปัดผมไหมผม
มีที่นั่งด้านนี้ก็เป็นที่ชมวิวโอ้ยเพลงเสียงดัง <laughs> เพลงดังนิดหน่อย เพลงดังนิดหน่อยเราก็รีบเดินหนี <laughs> หนีเสียงเพลง อ๋อมาครั้งก่อนตรงนี้จะมีร้านครับ มีร้านนั่งดื่มแบบชิลๆตอนนี้ก็ปรับปรุงใหม่ต่อไปคิดว่าตรงนี้ก็น่าจะเป็นร้านอะไรสักอย่าง แต่ตอนนี้ก็กลายเป็นมุมถ่ายรูปครับนี่ครับทุกคน แต่ก่อนเป็นร้านนั่งดื่มแบบชิลๆนี่ ตอนนี้เป็นแม่น้ำเจ้าพระยาเจ้าพระยาริเวอร์ นี่ไอคอนสยามนะครับแม่น้ำเจ้าพระยาก็โอ้โห สวยงาม สะอาดสะอ้านนะครับ นี่ครับ ตรงนี้ก็กลายเป็นมุมถ่ายรูปเนาะ มารอบหน้าก็น่าจะเป็นร้านอะไรสักอย่าง โอ้โหทุกคนนี่ครับคนแห่เข้ามา ป๊าดคนเยอะจริงๆครับนี่ครับ สาวฝรั่งก็มายิ้มเปรยๆครับ ซอยนี้มีความกว้างประมาณหกเมตรครับ คนไทยนี้สุดยอดเนาะสุดยอดไอเดียนะครับสร้างทุกที่ทุกแห่งให้กลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวนะครับ แล้วใครจะเชื่อว่าซอยนี้เนาะว่าซอยนี้จะโด่งดังครับจะโด่งดังแบบนี้นะครับ
Das hat unser Namen drauf.
แต่เราจะนั่งติดแม่น้ำทำไม
โอ้โหทุกคนนี่ครับ ป๊าดนี่ครับมาแล้วก็มีครับซุกเนาะ อยากให้ เอฟ ซี เนาะที่ไม่เคยมาเนาะ มาตามรอยมาชมบรรยากาศนะครับ คุณพ่อคุณแม่นะครับมาเบิ่งลูกเบิ่งหลานเนาะมาดูลูกดูหลานนะครับยุคใหม่ Gen Z Gen C นะครับ Hit the road ด่านนี้ โอ้โหเต็มไปด้วยมุมถ่ายรูปนะครับ โอ้โห สุดยอดจริงๆนี่ครับมีรถแมงกะไซครับ ยิ่งค่ำยิ่งพากันมาเนาะ ยิ่งค่ำยิ่งพากันมาครับ ร้าน อันนี้เป็นร้านตุ้งแช่ครับนี่ครับร้านตุ้งแช่ ร้านนี้เป็นร้านตุ้งแช่ ตุ้งแช่เยาวราชครับ ก็เป็นย่านเมืองเก่าเนาะ เป็นย่านเมืองเก่าของคนจีน ที่มาอยู่เมืองไทยเนาะที่มาอยู่เมืองไทยแล้วก็มาสร้างบ้านแปลงเมืองนะครับ แล้วก็กลายเป็นคนไทยอย่างสมบูรณ์นะครับ คนไทยกับคนจีนก็เป็น พี่น้องกันนะครับก็สืบสายเลือดเนาะ คนจีนยุคก่อนก็ข้ามน้ำข้ามทะเล ขึ้นเรือสำเภามาเนาะมาอยู่เมืองไทยนะครับ ตอนนี้ก็แยกไม่ออกหน้าตาคนไหนคือคนไทยคนไหนคือคนจีนนะครับ โอ้โหบ่าวฝรั่งออกมาครับ โอ้ยเนาะเห็นแล้วก็มีความสุขครับในช่วงต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้าเลยครับ ไปไหนก็มีแต่นักท่องเที่ยวตอนนี้ วัดโพวัดอรุณวัดพระแก้วไอคอนสยามสยามพารากอนครับเต็มครับตามแหล่งท่องเที่ยวนี่ครับ นักท่องเที่ยวทั้งนั้นครับ นี่ครับทุกคน หลายเนาะ นี่คือ ตอกทรงวาดซอยทรงวาดนะครับ เป็น Landmark ร้อนแรงข้ามปีสุดฮอต สุดฮิตนะครับถ้าท่านใดจะมาตรงนี้ก็มาได้หลายแบบเด้อถ้ามาด้วยเรือก็ให้มาที่ท่าเรือราชวงศ์ ขึ้นมาจากท่าเรือก็เดินมาร้อยเมตรเลี้ยวขวาก็จะถึงเลยนะครับ แต่ถ้ามาด้วย เอ็ม อาร์ ที ก็ให้มาที่วัดมังกร ใช้ทางออกหนึ่ง มาทางแปลงนามแล้วก็เดินข้ามมาครับ เดินตรงมาไม่เกินห้าร้อยเมตรก็ ถึงเช่นกันครับ นี่ครับทุกคนปะ ขอเดินเที่ยวชมอีกหนึ่งรอบแล้วค่อยออกไปเนาะ วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากมายวันนี้ นี่รถมอเตอร์ไซค์สีเหลือง ส่วนมากก็เป็นวัยรุ่นครับส่วนมากครับ นี่ร้านนี้ก็เต็มครับร้านออยสเตอร์นี่ครับ ส่วนมากก็เป็นวัยรุ่นไทยต่างชาติด้วยนะครับก็ปะปนกันนะครับ วันนี้ก็มาอัปเดตให้แล้วนะครับที่ตอกทรงวาด Landmark สุดฮอต Landmark ชื่อดังของกรุงเทพมหานครอยู่แถวย่านเยาวราชย่านเมืองเก่านะครับย่านเมืองเก่าของเยาวราชนะครับ มา โอเควันนี้ก็ ไม่มีอะไรมากมายมาอัปเดตให้ชมตามที่ เอฟ ซี เรียกร้องมาเนาะ ขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชม ขอให้ เอฟ ซี มีความสุขเด้อ รับปีใหม่สองห้าหกเก้า ต่อไปต้องขอตัวนะครับขอตัวกลับบ้านก่อนนะครับ ขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชม ขอตัวกลับก่อนนะครับถ้าออกไปถ้าออกไปเลี้ยวซ้ายก็จะไปทางท่าเรือราชวงศ์นะครับนี่ครับด้านนี้ไปท่าเรือราชวงศ์เดินไปไม่เกินร้อยเมตรเลี้ยวซ้าย ก็จะถึงท่าเรือราชวงศ์ตรงไปนะครับ นี่คนก็เริ่มมาครับ แต่ถ้าด้านนี้แต่ถ้าด้านนี้นะครับด้านนี้ตรงไป ตรงไป ข้ามแยกตรงหน้า ก็จะไปถึง เอ็ม อาร์ ที วัดมังกรนะครับ ด้านพุทธนะครับ ตรงไป ข้ามไปฝั่งตรงข้ามก็จะเป็น เอ็ม อาร์ ที วัดมังกรเดินไปไม่เกินห้าร้อยเมตรนะครับ ขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชมบ๊ายบายขอให้ทุกคนมีความสุขนะครับ ขอตัวกลับบ้านก่อนนะครับทุกคนบ๊ายบาย